สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดไลค์อิโมจิใน Facebook นะคะสำหรับใครที่มียอดไลค์ธรรมดาเยอะแล้วอยากได้ยอดไลค์อิโมจิเพิ่มเนาะก็สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้ก็คือ kmsocial นั่นเอง เว็บไซต์นี้เราก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ รับรองว่าแอคไม่บินแน่นอนเนาะและยอดขึ้นไวมากๆเลยนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะ เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ติ๊กคำว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยแต่ถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะล็อกอินผ่านบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ และเนื่องจากเราได้สมัครสมาชิกไปแล้วเนาะก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ แล้ววันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์อีโมจิของ Facebook นะคะ ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นเพิ่มยอดไลค์อีโมจิกันได้เลยนะคะ ก็จะมีแบบของต่างชาตินะคะ แล้วก็ของคนไทยเนาะสามารถที่จะเลือกสรรตามความต้องการกันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนเลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลย เราเป็นกดใจแบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป Copy Link นะคะโพสที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะแอคต้องเป็นแอคสาธารณะเท่านั้นเนาะถ้าไม่ใช่แอคสาธารณะนะคะ ก็ไปเปิดให้เป็นสาธารณะก่อนนะคะไม่งั้นยอดจะไม่ขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับมาเอาลิงก์มาวาง แล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการนะคะ เราเอาแค่100ก็พอเนาะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 2 ชั่วโมง 22 นาที จากนั้นให้กดสั่งซื้อได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะ และสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันต่อได้เลยนะคะ และระหว่างที่เรารอออเดอร์เนาะ เรามาดูบริการอื่นๆของทางเว็บว่ามีอะไรให้บ้างนะคะ มาที่ช่องทางแรกนะคะ การเติมเงินสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานก็ให้มาเติมเงินก่อนได้เลยนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกแค่ 3 ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน QR code นะคะช่องทางที่2 True Money Wallet และช่องทางสุดท้ายนะคะ Cryptocurrency เนาะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะคะ และในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเอง ก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ มีทั้งรหัสออเดอร์นะคะ วันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการคงเหลือก็สถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยเนาะ มันก็จะแจ้งแบบนี้ให้แบบเรียลไทม์เลยนะคะและต่อมาในส่วนของบริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะคะ ก็มีให้เลือกมากกว่า 200 บริการเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook นะคะ TikTok YouTube IG หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยนะคะ สามารถที่จะมาเลื่อนดูได้เลยนะคะ ตรงนี้จะรวมทั้ง rate ราคาต่อยอด 1,000 คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดและคำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้นะ และสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานแล้วมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้าการชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆ สามารถที่จะมาแจ้งผ่านตัว ช่องทางการติดต่อแอดมินผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ จะมีทั้งหมด2ช่องทางนั่นคือตัวช่วยเหลือนะคะ กับช่องทาง LINE เนาะ สามารถ add เพื่อนตาม ID LINE นี้ได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกัน ต่อมานะคะในส่วนของการแนะนำเพื่อนเป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ เพียงแค่ Copy link ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียน ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่เราได้ให้ไป ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยเนาะจากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทเลยนะคะ เป็นค่าตอบแทนในการโปรโมทเว็บไซต์นะคะ และสำหรับท่านใดที่เข้ามาใช้บริการครบ 500 บาทขึ้นไปนะคะ ได้รับชมซีรีส์หนังจีนฟรีตลอดชีพเลยเนาะ ไม่มีโฆษณาคั่นเลยนะคะ มีให้ดูมากกว่า 300 เรื่องเลย สามารถที่จะมาเลื่อนดูกันได้เลยนะคะ นี่ ใช้ฟรีด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ km-social ลองเข้ามาใช้งาน ลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดกดใจเราเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้นะคะอยู่แค่1ใจ อยู่แค่1ไลค์เองเนาะ ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ นี่นะคะ หลังจากที่เรารีมาแล้วนะคะ ยอดของเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น 56 คนแล้วเนาะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรากำลังดำเนินการให้อยู่นะคะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการดีๆแบบนี้นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์แล้วเข้ามาใช้บริการกันเยอะๆเนาะ และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ